สวัสดีค่ะวันนี้เราพามาชม เจ้ายักษ์ค่ะจะมาเป่ากอง ทำไมพี่วุฒิพี่วุฒิไม่เคยเข้ามาบอก
ไม่ แย่รถเสียเหรอ
เอ รถอัน ก็ของเจหมดเลย เจหมดเลยแต่มีแต่เก่าๆไอ้นั้นแหละว่าจะทำเทรลเลอร์ไงไอ้ตัวหลงนั่นน่ะ จ้ะอันนี้น่าจะ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์หรือไม่ก็ทำเกียร์ ว่าจะเอาไป ซื้อหัวไว้แล้วว่าเจ็ดหมื่นว่าจะเปลี่ยนหัวจะไปวิ่งงานด้วยกันทีนี้ ไม่รู้แกว่ายังไง ตอนแรกว่าจะขายแกซ่อมเองแกซ่อมเองหมดเลย เท่าแก่แกเพิ่งออกไปข้างนอกเมื่อกี้แหละ ฟอร์จูเนอร์สีขาวๆเมื่อกี้น่ะ
นี่สิบล้อวิ่งงานอะไรจอด
สิบล้อวิ่งหินทราย
นี่เนี่ยวิ่งหินวิ่งทราย
มันจะต่อพ่วงวิ่งหินทรายทุกวัน <laughs> เจริญทรัพย์เนี่ย <laughs> ไอ้ ไอ้ไอ้คันนี้ตอนแรกว่าจะปล่อย ทีนี้แกไปดูหัวว่าเจ็ดหมื่นแกจะเปลี่ยนหัวมั่ง แต่เราก็ว่าอยากจะขายทั้งคัน
ต้องเองเลย
ทำเองแกทำเอง
เอาเขาถอดมาเหรอ
ไม่รู้เกียร์ เกียร์นั่นแหละมีปัญหาเกียร์สองใส่ไม่ได้ อะขับเข้ามาเลยตรงนี้เลย
โอ้โหมานี่ได้ไหม
นั่นแหละ ได้ได้ไม่ถึงล็อกไม่ต้องจอดถึงล็อก เนี่ยแค่นี้
เอาถอยมาดีกว่า
ได้ ฮะ
ถอยมาดีกว่า
ถอยเหรอถอยก็ได้
เออรถรถใหญ่อยู่ก็ก็ไม่ค่อยสะดวกนะ
หา หาที่ จอดยาก
ก็สวัสดีอีกครั้งครับ
<laughs>
สะดวกครับก็ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ที่อะไรครับ
มาถอยมาจับด้วยเดี๋ยวขี้แตกได้เอง ขี้แตกขี้แตก เลยลูกพี่เลย นี่จะแตก เลยเลย นี่ เลยเลย ได้อีกได้อีก ก็ เป็นล้อ โอ้ยักษ์ เป็นฝ้ามาทาแป้งเลย
ถ้า ผมจะมาเคยมาดู
นี่ เจ้ายักษ์ มาเป่ากอง เฮ้ยรถรถรถ
ครับ
รถเหยียบนะ
อันนี้เขาเรียกพันอะไรนะ
เอ
บางแก้ว
บางแก้วค่ะบางแก้ว
ข้าวจะเกิดอันตราย
มันไม่เคยมาเลยพอมันออกถนนจะขึ้นลาดยางเลยโอ้ยตกใจหมดเลย
ดูจะมากรองนะครับ ไม่กรองก็ไม่ใหญ่นะ กรองเล็ก
ของก็เท่ารถหกล้อทั่วไปแหละ อันนี้อ่าเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์มาเป่ากองที่ร้านเจ๊แคท อ่าไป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 เลย ไปเข้าไปเข้าไปในบ้านเลยเข้าไปเข้าไป อ่าคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ไม่ได้หรอกคือป้ายมันจะวิ่งถนนข้ามถนน